รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับเรามาพบกับเจ้า Toyota Corolla นะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า Toyota Corolla 1.6 High Torque นะครับ ปี 99 นะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ ก็ถือว่าแค่พอได้นะครับ ไม่ค่อยสวยมากนะครับ ก็ถือว่า สีสันมีแตกมีซีดตามอายุการใช้งานของเขานะครับ รวมๆถือว่าพอได้นะครับ ภายในดีนะครับรถคันนี้นะครับ สีสันก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะติดเดิมเยอะแต่ตัวนี้พิเศษนะครับ เป็นตัว S นะครับ คือท็อปสุดนะครับ มี Airbag มี ABS ครบนะครับ เป็นท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมด มันเป็นตัวท็อปนะครับ แล้วเบาะก็จะไม่เหมือนตัวอื่นเขานะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถคันนี้นะครับ ไม่เคยโดนแก๊สนะครับ ข้อดีของเขานะครับ ภายในสวยนะครับ คอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะก็จะไม่เหมือนกับตัวธรรมดานะครับ เบาะก็ จะพูดยังไงดีอะเพราะว่ารุ่นนี้ก็จะหาดูยากหน่อยนะครับ แต่ว่าเบาะจะไม่เหมือนกับตัวธรรมดานะครับ ก็ค่อนข้างสวยถือว่าสวยเลยทีเดียวนะครับภายในก็พอได้นะครับ ราคาก็เป็นราคามอเตอร์ไซค์นะครับแอร์เย็นเพียงพอ นะครับ ภาษีขาด2ปีนะครับ ก็ไปต่อเอานะครับ ห้องเครื่องก็ยังถือว่าโอเคนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง 1.6 นะครับคันหน้าถือว่าเดิมนะครับ ภายในห้องเครื่องถือว่าอุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ เบื้องต้นเจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ 42,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่ซอยบางบอน 5 นะครับ หรือว่า พระราม2 ซอย 100นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปแนวนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันเอาไว้เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้ไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า